สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ลงทุน .invest ค่ะ วันนี้นะคะเรามีเรื่องใหญ่ในวงการเทคโนโลยีมาคุยกันค่ะ เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของ IonQ บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่เพิ่งจะทุ่มเงินก้อนโต เข้าซื้อกิจการ SKYT โอ้โห บอกเลยว่าดีลนี้สะเทือนไปทั้งวงการเลยค่ะ
ใช่เลยครับ คือตอนนี้ทุกคนกำลังตั้งคำถามกันหมดเลยนะว่า สิ่งที่ IonQ ทำเนี่ย มันคือการเดินหมากที่ผิดพลาดครั้งใหญ่หรือเปล่า หรือว่านี่เป็นทางรอดเดียว ที่จะทำให้พวกเขากลายเป็นผู้นำในสงครามควอนตัมที่กำลังจะระอุขึ้นทุกวันวันนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ
แต่ว่านะครับก่อนที่เราจะไปตัดสินว่าดีลนี้มันดีหรือไม่ดีเนี่ยเราอาจจะต้องถอยหลังกลับไปดูกันหน่อยครับ เพราะว่าเบาะแสสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกควอนตัมเลย แต่อยู่ในอดีตของอุตสาหกรรมที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยครับ
เรื่องแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ ในวงการผลิตชิป ลองนึกภาพตามนะครับ ปี 2015 ตอนนั้นถ้ามีบริษัทเทคโนโลยีบอกว่าจะทุ่มเงินซื้อโรงงานผลิตชิปเองเนี่ย คนคงมองว่าแปลกๆ ดูไม่จำเป็นเลย ตลาดก็ยังไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่พอเราวาร์ปมาที่ปัจจุบันสิครับ ใครก็ตามที่คุมการผลิตได้ คนนั้นแหละครับ คือผู้ชนะในสงครามเซมิคอนดักเตอร์ตัวจริง
และนี่แหละครับคือเกมที่ IonQ กำลังเดินอยู่ตอนนี้เลย พวกเขากำลังมองไปข้างหน้า และก็เลือกที่จะควบคุมอนาคตของตัวเองไว้ก่อน ก่อนที่สมรภูมิควอนตัมจะเกิดสงครามแย่งชิงทรัพยากรการผลิตที่ดุเดือด เหมือนกับที่วงการ AI ตอนนี้กำลังขาดแคลนชิปกันอย่างหนักเลยไงครับ
โห ฟังดูเป็นการวางแผนที่ฉลาดล้ำมากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังแอบสงสัยอยู่นิดนึงว่า แล้วทำไมการมีโรงงานเป็นของตัวเองเนี่ย มันถึงสำคัญขนาดนั้นเลยล่ะคะ นอกจากเรื่องที่ว่าจะผลิตคอมพิวเตอร์ได้มากขึ้น มันมีข้อได้เปรียบอะไรที่ซ่อนอยู่อีกหรือเปล่าคะ
มีแน่นอนครับ และก็ไม่ใช่ข้อได้เปรียบธรรมดาธรรมดาด้วย การเข้าซื้อกิจการครั้งนี้เนี่ย มันเหมือนการปลดล็อกความสามารถพิเศษเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆ อย่างน้อย 3 ข้อ ที่อาจจะทำให้คู่แข่งตามไม่ทันไปอีกนานเลยครับ
3 ข้อที่ว่าก็คือ 1. การพัฒนาที่เร็วกว่าใครเพื่อน 2. การควบคุมคุณภาพได้แบบเบ็ดเสร็จ 100%และ 3. ความน่าเชื่อถือในระดับที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยดีกว่าครับ
ข้อแรกเลยนะครับคือเรื่องของความเร็ว ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยทีมวิศวกรอยากจะทดลองชิ้นส่วนใหม่ๆทีก็ต้องไปต่อคิวซัพพลายเออร์รอเป็นเดือนๆกว่าจะได้ของ แต่ตอนนี้เป็นไงครับ พอมีโรงงานเองปุ๊บ ปรับแก้ดีไซน์ตอนเช้า ตอนบ่ายอาจจะเริ่มผลิตชิ้นใหม่ได้เลย กระบวนการทั้งหมดมันเลยเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดสุดๆ ไปเลยครับ
ต่อมานะคะ คือเรื่องการควบคุมคุณภาพที่บอกว่าเบ็ดเสร็จนั่นแหละค่ะ เราต้องไม่ลืมนะคะว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันละเอียดอ่อนมากๆนะคะ แค่การสั่นสะเทือนเบาๆ หรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนิดเดียวก็มีผลกับประสิทธิภาพได้แล้ว การที่ IonQ คุมทุกอย่างได้เองตั้งแต่ต้นจนจบ มันก็เหมือนกับการการันตีว่าทุกชิ้นส่วนที่ออกมาเนี่ยมีคุณภาพดีที่สุด ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ
และข้อสุดท้ายที่อาจจะเรียกว่าเป็นไพ่ตายของดีลนี้เลยก็ได้ครับ นั่นก็คือความน่าเชื่อถือด้านความมั่นคงของชาติ การที่ฐานการผลิตทั้งหมดอยู่ในอเมริกาเนี่ยทำให้ IonQ กลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับสัญญาระดับพันล้านของภาครัฐและกองทัพเลยนะครับ เพราะกลุ่มนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลเป็นที่สุดเลยครับ
ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็ผูกอยู่กับคำสำคัญคำหนึ่งครับ คือคำว่าความมั่นคงของห่วงโซ่อุปทาน หรือ supply chain security พูดง่ายๆเลยก็คือ การรับประกันได้ว่ากระบวนการผลิตทั้งหมดจะปลอดภัย ไม่ถูกแทรกแซงจากปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเมืองระหว่างประเทศ หรือความลับทางเทคโนโลยีรั่วไหล ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสัญญาด้านความมั่นคงเลยครับ โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยครับ ว่าดีลนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การซื้อโรงงานธรรมดาธรรมดาจริง ๆ ด้วย งั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกสักครั้งดีกว่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การเดินเกมของ IonQ ครั้งนี้เลยไม่ใช่แค่การซื้อสินทรัพย์เพิ่มนะคะ แต่มันคือการวางรากฐานเพื่อสร้างความได้เปรียบที่คู่แข่งอาจจะตามไม่ทันเลย เป็นการสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งให้กับธุรกิจของตัวเองในระยะยาวเลยค่ะ
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ ครับ ว่าในเมื่อตอนนี้ IonQ กุมความได้เปรียบเรื่องการผลิตเอาไว้ในมือหมดแล้ว แล้วใครกันล่ะครับที่จะเป็นรายต่อไป ที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังในสนามการแข่งขันที่ดุเดือดนี้
เป็นคำถามที่เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ และถ้าอยากรู้ว่าใครจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงที่สมน้ำสมเนื้อกับ IonQ ในสมรภูมินี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุน .invest ของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่สำคัญค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ